สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่สละเวลา อันทรงคุณค่าของเพื่อนๆเข้ามา ไม่ว่าจะอ่านหัวข้อคลิปแล้วก็ดึงดูดเข้ามาหรือเป็นพลังงาน ที่ดึงดูดเข้ามานะคะ วันนี้แม่หมอฟางมากับหัวข้อคลิปที่ว่าข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 7 วันนี้คือเรื่องใดนะคะ เอาล่ะ เริ่มต้นกับความคืนเคงเนาะคืนเคงในช่วงหรรษาของช่วงเทศกาล ปีใหม่ไทยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเป็นไปดุจดังปาฏิหาริย์เนาะในชีวิตกับเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาก็ตามขอให้มัน เป็นเรื่องราวสถานการณ์ที่ เหมาะสมและก็คู่ควร นะคะ แม่หมอฟางให้พี่ไพ่นะคะสำหรับนี้นะคะในการสื่อสารนะ ให้หัวข้อคลิปว่านำทางมาเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานเจ้าของคลิปกันก่อนนะคะว่า ใครนะคะที่กำลังจะได้รับข่าวดีในอีก 7 วันนี้นะคะ พลังงานใดนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆเทวดาประจำตัวของเพื่อนๆนะคะ ในการเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆ ตอนนี้และ ขอให้ แม่หมอฟางสื่อสารออกมาอย่าง ชัดเจน ขออนุญาตค่ะ ขอเช็คพลังงานค่ะ หนึ่งไม้ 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 กำลังเริ่มเนาะแม่หมอฟางทำไมย้ำจังล่ะดีใจดีใจอาจจะเป็นเพื่อนๆพี่ๆที่ฟังคลิปที่แล้วมาด้วย กันหรือว่าไปฟังอะไรมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องเริ่มแล้วนะมันต้องทำอะไรแล้วนะไฟ passion มันต้องมีแล้วนะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ Queen of Wands ไม่ธรรมดานะเจ้าของคลิปในวันนี้นะคะ Six of Wands เนาะ ต้องชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงต้องบอกว่าชีวิตเกิดความท้าทายเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการลอกคราบขึ้นเกิดตัวตนใหม่ๆเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นในชีวิตเช่นเดียวกันกับหัวข้อคลิปที่แล้วด้วยเช่นกันหรืออาจจะมาตาม ไฟปรารถนา passion และชีวิตฉันต้องไปข้างหน้าชีวิตผมมันต้องมีการขับเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วแน่นอนสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เลยก็คือ มันไป ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไปสู่ความ Success เมื่อเราได้ลงมือทำสิ่งใดย่อมเกิด ผลจากการกระทำนั้นๆด้วยเช่นกัน เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลได้ หรือหาแรงบันดาลใจได้ ค้นพบศักยภาพที่ตนมีย่อมได้ด้วยเช่นกัน เกิดความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียง ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการของคุณค่อนข้างที่จะโด่งดังเนาะ ต้องบอกงี้การงาน มั่นคง ในสายงานอาชีพของคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการของคุณ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนรู้จักไปอยู่ที่ไหนก็เข้ากับคนในสังคมได้ง่ายด้วยเช่นกัน อันนี้คือบุคลิกนิสัยของคุณเลยนะ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม มีสมาธิอะ แล้วก็เป็นแมวเก้าชีวิตด้วยเนาะ ถ้าใครเคยเห็นก็เลยคือควีนถือไม้อะก็จะเป็นคนที่มี เขาเรียกไง บุกน้ำลุยไฟพอสมควรฆ่าไม่ตาย เจอปัญหาและอุปสรรคมาจนพาตัวเองจากหนึ่งไม้ไปเป็นราชินีไม้ได้อะ มันตั้งหนึ่งไม้ไปจนสิ้นสุดเลยก็คือ10ไม้10ไม้ก็คืองานหนักงานเหนื่อยงานเหนื่อยอะงานเยอะเงินเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ทำงานในสื่อโซเชียลได้เช่นกัน ถ้าคุณมีโปรเจกต์งานที่คุณจะ ขยายขับเคลื่อนไปในทิศทางของ ปรับเปลี่ยนอะมันต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อะปรับเปลี่ยนจากที่มีหน้าร้านก็ลงสื่อโซเชียลบ้างอะไรเงี้ยเพื่อกระจายบ้าง Delivery บ้างอะไรหลายๆอย่างบ้าง เพื่อต่อยอดให้กับชีวิตของเรานะคะ เชื่อว่าคุณ ดำเนินการ ตามแผนที่คุณได้ค้นพบหรือมีแรงบันดาลใจใหม่ๆหรือเริ่มลงมือทำแล้ว มันไม่ใช่แค่เริ่มลงมือคิดอะไรเงี้ยหรือเริ่มรู้สึกแต่มันเป็นการลงมือทำการกระทำย่อมมีผล เสมอนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือพลังงานของเพื่อนๆเนาะหรือมีการเดินทางเกิดขึ้นได้ในช่วงบริบทนี้ หรือช่วงจังหวะเวลานี้มีการขับเคลื่อนอะเยอะมากๆนะคะ ไฟเยอะ passion เยอะนะคะ เรื่องอารมณ์ร้อนด้วยเช่นกัน <laughs> ประมาณนี้เนาะ แล้วมาดูกันว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆอะภายใน7วันนี้คือเรื่องใดคะ7วันก็ขอ7ใบก็แล้วกันเนาะ7ได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะเรามาดูกัน ขออนุญาตค่ะ ขอข่าวดีถึงเพื่อนๆค่ะ8เหรียญนะคะ The Magician ค่ะ The Magician Three of Wands ค่ะ เนาะแล้วก็ Hangman นะ The Star Five of Swords และ Seven of Cups จริง ต้องถามว่าข่าวดีคืออะไร ใต้สำรับเป็น The Fool สิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะคะ สิ่งที่เห็นเนาะ สิ่งที่เห็นเลยก็คือสำหรับคนที่เทรดหรือคนที่ทำอะไรมาก็ตาม ความพยายามของคุณเป็นผล การกระทำของคุณมันจะต่อยอดในเรื่องของทรัพย์ของรายได้ ภายใน7วันนี้มันอาจจะมีแบบว่า เรื่องราวดีๆเข้ามา เรื่องราวดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทรัพย์หรืออะไรก็ตามที่มันเข้ามาตามที่คุณปรารถนาสิ่งต่างๆมันจะเข้ามาอะไรที่ไม่ใช่จะถูกสกัดขัดขวางแต่อะไรที่มันจะใช่มันจะลื่นไหลมันจะโฟลว์เสมอสิ่งที่มันเข้ามาความ ข่าวดีที่มันจะเข้ามามันมาหลายทิศทางมากๆเพราะว่าไพ่ The Fool บอกว่ามันมาเรื่อยๆอ่ะมันมาเรื่อยๆตามแรงบันดาลใจตาม passion ตามไฟตามจิตอันบริสุทธิ์ของคุณอ่ะเมื่อคุณวางตัวตนเก่าๆวาง passion วางอีโก้วางอัตตาอะไรเงี้ยมีมุมมองใหม่ๆอ่ะสิ่งต่างๆสิ่งดีงามมันจะเข้ามาในชีวิตคุณเหมือนคุณจะต้องเปิดโอกาสให้สิ่งดีๆมันเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยเมื่อคุณเปิดคุณจะเปิดได้ยังไงคุณเปิดจากการวางใจคุณเปิดแห่งการมีมุมมองต่างคุณเปิดโดยการวางรากฐานในชีวิตของคุณบุกเบิกผจญภัยกล้าที่จะก้าวเข้าไปกล้าปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยกล้าพูดกล้าคุยกล้าเริ่มต้นอะไรเงี้ยทำต่อไปเรื่อยๆขยับขยายพาตัวเองก้าวไปข้างหน้าพาตัวเองขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเงี้ยโดยที่คุณก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความชำนาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งออกมาแล้วคุณก็กล้าที่จะ พัฒนาสานต่อสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเคยทำมาเนิ่นนานสิ่งต่างๆนั้นมันจะเป็นผลความพยายามเป็นผลจากสิ่งที่คุณได้กระทำมาจากก่อนหน้านี้จากการที่คุณมีไฟมี passion อย่างเงี้ยแล้วแน่นอนความสะดวกสบายในชีวิตมันย่อมมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์เรื่องรายได้อย่างเงี้ยมันจะมาตาม ไฟที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณได้ปรารถนาก่อนหน้านี้หรืออธิษฐานจิตก่อนหน้านี้มันจะเป็นผลนะคะมันจะไม่ใช่แค่ฝันแล้ว มันจะไม่ใช่แค่ลมแต่มันจะจับต้องได้ ทางกายภาพนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะแน่นอนไม่ว่าคุณจะทำงานทำอาชีพเหมือนคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยู่เสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง ฝ่ายองค์พ่อพระพิฆเนศเนาะถ้ามีความเชื่อนะคะหรือว่าในทางของ พระแม่ หลากหลายด้วยเช่นกันนะคะหรือว่าจะเป็นทางพระแม่กวนอิมด้วยนะคะคุณจะได้รับความช่วยเหลือก่อนหน้านี้ไม่ว่าชีวิตคุณจะ เจอเหตุการณ์หรือว่ารอคอยอะไรมาเนิ่นนานเนาะ Hangman The Star เนี่ยรอคอยสิ่งต่างๆให้มันเกิดผลมาเนิ่นนานอะไรเงี้ยมันจะเกิดผลณภายใน7วันเนี่ย ภายใน7วันนี้สิ่งที่คุณปรารถนาไว้หรือว่าคุณที่ take action ไว้มันจะเกิดผลไม่ว่าคุณจะผ่านกฎเนาะต้องบอกอย่างเงี้ยผ่านกฎ YouTube อะไรเงี้ยหรือว่า มันมาจากการที่คุณสื่อสารนะมันมาจากการที่คุณได้เปิดโอกาสได้ให้ตัวเองมันมาจาก passion มันมาจากไฟมันมาจากการลงมือทำของคุณอะ เขาเรียกว่า ข่าวดีมาจากตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะขยับขยายทำอะไรก็ตามอ่ะมันจะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาหลั่งไหลไม่ว่าจะมาผ่านทางผู้คนที่เข้ามาให้องค์ความรู้ให้มามีมุมมองต่างๆให้ความ เขาเรียกว่าความคิดเห็นที่ทำให้คุณต่อยอดในเรื่องของกิจการงานเสริมหลักวิชาการหรือว่าสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาก็ตามหรือมาในรูปแบบของทรัพย์การเงินที่เข้ามาจากงานที่คุณได้ทำต่อยอดได้มาหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยเช่นกันหรือการเริ่มต้นกิจการงานใหม่ๆหรือการที่จะ สมัครงานแล้วได้งานต้องบอกอย่างนี้เนาะสมัครงานเทรดหุ้นได้หุ้นเนาะหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณได้ปรารถนา เชื่อไหมว่าคุณจะโดดเด่นมากๆหลังจากเนี้ย7 7จริงๆ 7 หรือ The Star 17เนาะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะ จงวางความคิดที่มันย้อนแย้งในชีวิตของคุณลงซะ เมื่อคุณวางได้เป็น The Magician นักเล่นแร่แปรธาตุสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือคุณจะไปข้างหน้า นะคะมีการเดินทาง เกิดขึ้นบางคนเดินทางแล้วทรัพย์เปิดมีมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้นออกจาก comfort zone ซะแล้วสิ่งดีงามมันจะเกิดขึ้นกับคุณ มันจะมาหลั่งไหลเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคำพูดการเงินการกระทำสิ่งต่างๆภายใน7วันนี้คุณจะได้รับ สิ่งนี้เข้ามาในชีวิตแม่หมอฟางไม่ได้เห็นในเรื่องของ โชคเนาะ โชคที่มาแบบว่าฟุกๆอย่างเงี้ย มันมาจากการที่คุณลงมือทำอ่ะ มันมาจากตัวคุณอ่ะสิ่งที่แม่หมอฟางเห็นอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่ตัวคุณ มันไม่ได้เกิดขึ้น จาก ปัจจัยภายนอกมันมาจากภายในของคุณล้วนๆมันมาจากความพยายามมันมาจากความ เหน็ดเหนื่อยของคุณมันมาจากสิ่งที่คุณได้สร้างไว้มันมาจากสิ่งที่คุณได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้ไอ้ take action ลงมือทำอะไรเงี้ยแล้วมันก่อเกิดความสำเร็จงานที่คุณได้ทำตอนนี้มันจะเขาเรียกว่าไงมันจะดังพลุแตกอย่างเงี้ย ต้องบอกอย่างนี้กิจการงานของตัวเองเช่นกันการขยับขยายตัวตนไปสู่ข้างหน้าคุณจะสวนกระแส ต้องบอกอย่างนี้ชีวิตคุณจะสวนกระแส บริบทคุณจะรู้สึกเอิบอิ่มอิ่มเอมเต็มพร้อมได้ด้วยตัวคุณเองแล้วความรู้สึกของคุณมันจะไปดึงดูด เนี่ยความสุขความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความเหลือเฟือเนี่ยมันเข้ามามันเข้ามาเข้ามาอุ้ยเศรษฐกิจจะเป็นยังไงอ่ะโอเค ละไว้ในฐานที่เข้าใจพอคุณเข้าใจไม่ชีวิตเราจะต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้า ชีวิตจะไม่ได้รอคอยอะไร เวลาหมุนไปในโลกของมิติที่3นี้แต่ชีวิตของคุณมันจะขับเคลื่อนไปข้างหน้า ขับเคลื่อนขับเคลื่อนขับเคลื่อนนี่คือสิ่งที่หมอฟางสัมผัสได้จากภายใน7วันของคุณนะ คุณเก่งมากนะ เก่งมากๆปีกของคุณมันจะได้ ขยายสยาย อีกครั้งหลังจากการได้พัก เนาะพักลบพักเบรกพักความคิดเมื่อคุณได้พักแล้วก็ต่อยอดจากสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาจนชำนาญการ เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์แชร์องค์ความรู้สานต่อชีวิตของตัวเองปรับมาใช้ให้ได้กับมิติที่3นะคะไม่ว่าคุณจะเรียนรู้อะไรมาก็ตามดึงตัวเองกลับมาณตรงนี้แล้วคุณจะมีมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้น ในชีวิตของคุณสับไพ่อีกจะเปิดอะไรคะแม่หมอฟาง ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ การวนกลับมา ของงานที่เคยพักเอาไว้สิ่ง นี้จะทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตสเต็งเข้ามาด้วยนะนี่คือสิ่งที่เห็น แม่หมอฟางสัมผัสได้ถึงความรู้สึกเนาะความรู้สึกแล้วก็ความมั่งคั่งเหลือเฟือที่มันเคยพับเก็บไว้ ในช่วงจังหวะชีวิตของคุณอะไม่นานนี้หรอก ไม่นานนี้5สัปดาห์ที่แล้ว5เดือนที่แล้วประมาณนี้ไม่ถึง5ปีอะ5สัปดาห์5เดือนวันที่5หรืออะไรก็ตามที่มันเคยเก็บไว้หรือมันมีความรู้สึกใดก็ตาม passion อะงานที่คุณได้ทำหรืออะไรก็ตามมันจะผุดขึ้นมาบางทีมันจะเป็นอารมณ์เนาะ อารมณ์ความรู้สึกที่แบบมันมาพร้อมกับกลิ่นพร้อมกับ บรรยากาศมันหวนกลับคืนมาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามั่งคั่งนี่แหละเส้นทาง Tree of Life มาอีกแล้วนะคะ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มันเกิดได้จากน้ำพักน้ำแรงของคุณจากความอดทนความภาคเพียรความพยายามของคุณแล้วมันจะ นำพา ชีวิตของคุณไปสู่การเดินทางใหม่ๆการที่คุณค้นพบกับความ มั่งคั่งเหลือเฟือในชีวิตความหนักแน่นอะความมั่นคงอะความมั่นคงสิ่งที่คุณได้ทำมันจะก่อให้เกิดรากฐานอันมั่นคงให้กับชีวิตพอมันเกิดความมั่นคงในชีวิตทั้งจิตใจจิตวิญญาณและกายภาพชีวิตคุณมันจะโฟมากๆนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกสิ่งดีงามที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน7วัน มันไม่ได้หลั่งไหลมาแบบว่าให้คุณจับต้องได้คุณจะสัมผัสมันได้ก่อนเลย คุณสัมผัสมันได้ก่อนแล้วคุณเชื่อมั่นสิ่งที่คุณได้ลงมือทำสิ่งที่คุณได้สรรสร้างมันอย่างภาคเพียรมาตลอดเวลาและสิ่งที่คุณได้ลองผิดลองถูกมันมาด้วยตัวของคุณเองสิ่งนั้นๆมันจะ ตอบแทนคุณแล้ว เขาเรียกว่าการกระทำที่เป็นผลอะ ความพยายามเป็นผลมันเกิดขึ้นกับเพื่อนๆอะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีพลังอะมันมีไฟมันมี passion นะว่าไฟจริงๆพลังกายพลังใจพลังชีวิตอะที่มันประคุอยู่นะตอนเนี้ยที่มันรู้สึกได้แล้วโอ้โหนี่ชีวิตขาขึ้นของฉันนี่ชีวิตขาขึ้นของคุณนี่แหละ พอคุณรู้สึกว่ามันมีไฟมันมีแรงมันมีอย่างเงี้ย แล้วคุณก็อดทนเลยนะต้องใช้ความภาคเพียรนะคะมันไม่มีอะไรได้มาโดยกับพริบตาอย่างเงี้ยโดยที่คุณไม่ได้ลงมือสร้าง หายใจเข้าถูกลอตเตอรี่หายใจออกถูกลอตเตอรี่แต่คุณไม่ซื้อลอตเตอรี่มันก็ไม่ได้ไหมอ่ะประมาณนี้นะแต่ก็แม่หมอฟางไม่ได้ชักจูงคุณไปไหนนะ แม่หมอฟางกำลังจะบอกคุณว่าสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นได้เพราะการกระทำของคุณณตอนนี้ณปัจจุบันนี้ ความพยายามที่คุณได้พากเพียรมา โปรเจกต์งานที่คุณได้พากเพียรมาแล้วคุณมองเห็นอนาคตตอนนี้อนาคตที่คุณได้สร้างฝันเอาไว้มันกำลังจะเกิดขึ้นจริง แล้วคุณจะได้เรียนรู้บทเรียนที่ว่าความพยายามเป็นผลคุณจะได้รู้บทเรียนที่ว่าการวางใจในจักรวาลกับเส้นทางที่คุณได้เลือกเดินมา5สัปดาห์ที่แล้ว5เดือนที่แล้วมันอาจจะเป็นโปรเจกต์เนี้ยที่คุณจะได้เดินทางมาแล้วอยู่ดีมันเกิดชีวิตอะไรก็ไม่รู้เปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่น แต่ไม่เลยเส้นทางนั้นมันกลับนำพาคุณไปสู่ เป้าหมาย ที่คุณได้วางเอาไว้มันเนิ่นนาน เนี่ยนี่แหละค่ะคือการวางใจในเส้นทางแล้วคุณก็ได้เรียนรู้ว่า เฮ้ย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันนำพาเราไปสู่จุดที่เรา วางเป้าหมายไว้นี่เองดีใจด้วยค่ะดีใจด้วยดีใจด้วยมันเต็มพร้อมเนาะมันเต็มพร้อมมันเต็มอิ่มมันมาในเรื่องของกายภาพภายนอกภายในอย่างเงี้ยภายในของคุณเต็มพร้อม คุณผสานจิตวิญญาณกับจิตใจของคุณจนทำให้ มันกลมกลืนกันมันกลมเกลียวกันแล้วมันก็หล่อหลอมให้ชีวิตของคุณมันมีแต่ความแฮปปี้ประมาณนี้จงวางรากฐานของตัวเองให้ได้ก่อนเมื่อคุณรู้ว่าจิตวิญญาณของคุณมานำทางมาสื่อสารมาช่วยเหลือเนาะแม่หมอขอเสริมนะคะคุณจะต้องเติมเต็มตัวเองให้ได้ก่อนไฟ passion ศักยภาพในตัวคุณเล็งเห็นถึงปัจจุบันการวางแผนการใช้ชีวิตการที่จะ balance ศักยภาพการเรียนรู้อะไรก็ตามที่มันมามันมีการปรับเปลี่ยนเสมอเพื่อทำให้คุณได้เข้าล็อกเพื่อทำให้คุณได้เรียนรู้เพื่อทำให้คุณได้ต่อยอด เวลของคุณมันไม่มีเต็มอ่ะ ต้องบอกงี้คุณจะได้เรียนรู้เสมอ การศึกษานอกตำรามันได้จบสิ้นลงแล้วค่ะ ในตำรานี่คือการศึกษานอกตำรา นอกตำราเรียนมันมี ให้เราได้เรียนรู้เยอะแยะมากมายในตำราเขาบอกไว้เพียงเท่านี้แต่นอกตำรามันคือความมหัศจรรย์ ที่คุณจะได้ค้นพบอีกมากมาย ความสวยงามมันกำลังจะเกิดขึ้น ในชีวิตคุณไม่ว่ามันจะเคยเกิดขึ้นมาแล้วกี่ครั้งกี่คราก็ตามหลังจากนี้7วันนี้